รยากาศนิดนึงนะครับผมพอดีว่าได้ข้อมูลมาจาก Bitazaa นะครับผมสำหรับการที่เขาโฆษโฆษณานำเหนอนะฮะโฆษณานำเหนอมานะฮะ ว่า Community Bitazaa นะครับผมมีให้ร่วมโหวตให้คะแนนนะ สำหรับการที่เข้าไปในลงทะเบียนในการเข้าร่วมนะครับผมสำหรับสำหรับแคมเปญนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน เอ่อ จะก๊อปทั้งหมดเนี่ยแหละแล้วส่งไปส่งไปใน ช่องนะครับผม ถามว่าทำยากไหมไม่ยากนะครับผมแค่คุณโหวตนะครับโหวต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 นานจังเลย ขั้นตอนง่ายๆครับผมขั้นตอนคือลงทะเบียนเข้าร่วมด้านล่างนะครับผมจากนั้นคุณก็จัดการฟิวเจอร์ฟีเจอร์ ฟีเจอร์ที่คุณอยากได้ในตามลำดับ หนึ่งถึงหก นะครับผมแน่นอนที่สุดว่า ฟีเจอร์ที่ได้คะแนนมากที่สุดอันดับสองอันดับแรกนะครับผมก็จะได้ส่วนแบ่งไป หนึ่งพัน บี ที ซี นะครับผม ของ Bitazaa นะถามว่าเยอะไหมก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกครับผมแต่อย่างน้อยที่สุดก็คือเราได้เราได้ฟรีนะครับผม แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณจะต้อง คุณจะต้อง เลือกนะครับผมว่าจะเอาฟีเจอร์ไหนนะที่คิดว่าหลายๆคนเลือกตามคุณนะครับผม ระดับหนึ่ง สอง สามนะครับก็ว่ากันไปนะเอ่อลบบัญชีธนาคารแปลงเศษเหรียญแปลงเศษเหรียญน่าจะเยอะสุดมั้งผมว่า อืม Address Book Bitazaa ไอ ดี ส่งการแจ้งเตือนลบบัญชีธนาคารที่ไม่ต้องการอันนี้ Address Book น่าจะได้ ผมว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมโดยประมาณที่ผมคาดการไว้นะ คร่าวๆประมาณนี้นะครับอีเมลที่เราตั้งค่าไว้ก็ใส่เข้าไปครับ ไม่มีอะไรยุ่งยาก ปัญหาอย่างเดียวที่ยุ่งยากครับคือคุณใช้ในคอมพิวเตอร์ไม่ได้นะครับผม เออคุณใช้ไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปครับ Bitazaa ของเรานะครับบัญชีของเรา ไอตัว Bitazaa ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นบัญชี เอาตามเขานะครับเดี๋ยวมีอะไรผิดพลาดนะ มันเป็นบัญชีเดี๋ยวนะครับขออนุญาตนะ บัญชีตรงนี้นะครับผมที่คุณเห็นนะ เข้าไปเลยนะใน dashboard นะครับผมเนี่ย dashboard นะ dashboard นะครับผมแล้วก็ คุณจะเห็นชัดๆนะครับว่าอยู่ตรงนี้นะ บี ที ซี สี่สามหนึ่งเจ็ดสองเจ็ด ของผมนะครับผม จากนั้นคุณก็กดเข้าไปครับ ใช่ไหมวะ ดันลืมอีกเออสี่สามหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดอ๋อ เจ็ดสองเจ็ดนะครับผมจากนั้นคุณก็กดส่งครับผม ง่ายๆแค่นี้เองครับผมจบแล้ว ไม่ไม่ยุ่งยากใช่ไหมครับผมลองทำดูกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม